งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ประกาศความพร้อม ค่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์เชื่อมั่นศักยภาพ ประกาศเข้าร่วมงานกว่า สี่สิบ แบรนด์ พร้อมขนกองทัพยนตรกรรม จัดแสดงเต็มพื้นที่ ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ ผู้นำจัดงานแสดงยานยนต์ในประเทศไทย บริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน ประกาศความพร้อมการจัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ชูแนวคิด Colorful Experience ประสบการณ์ครบทุกสีสัน ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ความเป็นผู้นำด้านการจัดงานแสดงยานยนต์ มีค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์มากกว่า สี่สิบ แบรนด์ ยังคงมั่นใจตอบรับเข้าร่วมงานพร้อมนำยนตรกรรมจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเข้าร่วมจัดแสดงเต็มพื้นที่ โดยการจัดแสดงงานในปีนี้จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี นายอโณทัย เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่สายการผลิต บริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน และรองประธานการจัดงานกล่าวว่า ภายในงานนอกจากรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และของตกแต่งที่มีให้เลือกชมเลือกซื้อแล้วทางผู้จัดยังได้เตรียมกิจกรรมต่างๆ ไว้รองรับผู้เข้าชมอย่างมากมาย โดยในปีนี้เรายังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมทางด้าน e-sport อย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบรับความนิยมที่ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ในปีนี้จะเป็นการกลับมาจัดงาน e-Racing อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่ต้องหยุดจัดกิจกรรมไปตั้งแต่ช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ปีนี้ได้จัดพื้นที่ใกล้กับทางเชื่อมของ The Portal กับ Challenger หนึ่ง เพื่อรองรับการจัดการแข่งขัน Gran Turismo Pro Series Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทย ที่มีการจัดการแข่งขันอยู่เป็นประจำและสม่ำเสมอ โดยมีการจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นสองสนามหลักในการเก็บคะแนนของบรรดานักแข่งอาชีพ โดยจะใช้เกม Gran Turismo เซเว่น เป็นครั้งแรกในการแข่งขัน ซึ่งสอดคล้องกับการแข่งขันในระดับโลกที่การแข่งขัน World Series ชิงแชมป์โลกได้ใช้ Gran Turismo เซเว่น ในการแข่งขันในปีที่ผ่านมานายอโณทัยยังกล่าวต่อไปอีกว่า ทั้งนี้บริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน ยังคงได้รับความร่วมมืออันดีจาก Polyphony Digital Incorporated ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เกม Gran Turismo เซเว่น อนุญาตให้เรานำกรันตูริสโมมาจัดการแข่งขันได้อย่างถูกต้อง การจัดแข่งขันในครั้งนี้เราจัดให้มีเครื่องซิมูเลเตอร์ทั้งหมด แปด เครื่องด้วยกัน เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการแข่งขัน และให้ผู้ชมได้รับอรรถรสได้อย่างเต็มที่ในบริเวณงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ในปีนี้ นายอโณทัยกล่าวในที่สุด
สำหรับการจัดงาน Bangkok International Motor Show ในครั้งนี้ ผมในฐานะรองประธานจัดงานรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนว่าภายในงานนะครับ นอกจากรถยนต์ จักรยานยนต์ และของตกแต่งที่มีให้เลือกชมเลือกซื้อกันแล้ว ทางผู้จัดยังได้เตรียมจัดกิจกรรมต่างๆ ไว้รองรับผู้เข้าชมอย่างมากมาย ในส่วนของ จี พี ไอ Motorsport หรือกรังด์ปรีซ์ Motorsport นะครับ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันรถยนต์ จักรยานยนต์ มอเตอร์สปอร์ตนะครับ ทั้ง on ground และออนไลน์ แน่นอนในงานนี้นะครับ เราก็จะมีการจัดกิจกรรม Gran Turismo Pro Series นะครับ Championship ขึ้นมานะครับ ซึ่งใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ในช่วงเกิดการล็อกดาวน์ เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้คนไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ ส่งผลให้กิจกรรมบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะ e-sport ซึ่งมีการแข่งรถหรือ e-racing เป็นส่วนหนึ่งในนั้น มีอัตราการเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นพื้นที่เดียวที่คนจากทั่วทุกมุมโลกจะเข้ามาอยู่ร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน และแข่งกีฬาหรือแข่งรถด้วยกัน ซึ่งแม้ว่าในตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดจะลดความรุนแรงแล้ว จนผู้คนเริ่มหันมากลับใช้ชีวิตเกือบเป็นปกติ แต่ด้วยความคุ้นชินและคุ้นเคยทำให้ e-racing ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพวกเขาแล้ว ตรงนี้จึงทำให้ความนิยมทั้งในเชิงผู้เล่นและผู้ชมกลับไม่ได้ลดน้อยลงแต่อย่างใด และนั่นทำให้เรามั่นใจในความนิยมที่ไม่ลดลงแต่ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับการลงทุนการจัดพื้นที่ของโซน e-racing ในงาน Bangkok International Motor Show ขึ้นมา ให้กับมีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า โดยพื้นที่การจัดงานจะอยู่ตรงพื้นที่ที่ใกล้ทางเชื่อมของ The Portal กับ Challenger หนึ่ง พร้อมกับจะมีการจัดการแข่งขัน Gran Turismo Pro Series Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการแข่งขัน Gran Turismo Pro Series Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม เป็นการจัดการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทย และรับรองโดยราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่มีการจัดการแข่งขันเป็นอยู่เป็นประจำและสม่ำเสมอ โดยการจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นสองสนามหลักในการเก็บคะแนนของบรรดานักแข่งอาชีพ โดยจะใช้เกม Gran Turismo เซเว่น เป็นครั้งแรกในการแข่งขัน ซึ่งสอดคล้องกับการแข่งขันในระดับโลก ที่การแข่งขัน World Series ชิงแชมป์โลกได้ใช้ Gran Turismo เซเว่น ในการแข่งขันในปีที่ผ่านมา ทั้งนี้บริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน ยังคงได้รับความร่วมมือเป็นอันดีกับ โพลี Polyfony Digital ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เกม Gran Turismo อนุญาตให้เรานำ Gran Turismo มาใช้ในการแข่งขันได้อย่างถูกต้อง การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เราได้มีเครื่อง simulator ทั้งหมด แปด เครื่อง เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการแข่งขัน และให้ผู้ชมได้อรรถรสได้อย่างกันเต็มที่ในบริเวณงาน สุดท้ายผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุนการจัดงาน Bangkok International Motor Show ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณมากครับ
สำหรับรายชื่อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เข้าร่วมงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสี่ นี้ รถยนต์มี Ford บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Mercedes-Benz ค่าย Great Wall Motor มี Ora Good Cat Haval Tank Rolls-Royce Aston Martin Maserati Peugeot Jeep Toyota Lexus บี วาย ดี เอ็ม จี Mazda Suzuki Isuzu Hyundai Hyundai Bus and Truck Audi Honda Mitsubishi Nissan Neta Volvo Porsche Bentley Kia และ Subaru สำหรับรถจักรยานยนต์มี Honda Suzuki Yamaha บี เอ็ม ดับเบิลยู Harley Davidson Ducati Triumph Royal Enfield Kawasaki และ Alfa Valentis ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างนั้นสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของ Bangkok International Motor Show ดับเบิลยู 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 ดอท มอเตอร์โชว์ จุด ไอ เอ็น จุด ที เอช
งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสี่ จัดขึ้นที่ชาเลนเจอร์ ฮอลล์ หนึ่งถึงสาม อิมแพ็ค เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเปิดให้เข้าชมงานเวลา สิบสองนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ราคาบัตรเข้าชมงาน หนึ่งร้อย บาท กำหนดการจัดงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสี่ วันแขกพิเศษ วี ไอ พี Day วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา วันสื่อมวลชน Press Day วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับประชาชนทั่วไป วันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สิบสอง วัน วันธรรมดาเปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา วันหยุดเปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สถานที่จัดงาน อาคารชาเลนเจอร์ หนึ่งถึงสาม อิมแพ็ค เมืองทองธานี